ระวังอันตรายด้วยครับชานชาลาที่ 4โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ